ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้นักปั่นสล็อต PG นะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Garuda Gem นะทุกคนหรือว่าอัญมณีแห่งการูด้านะทุกคน ก็เป็นเกมของค่าย PG นะ ก็ หาวโชว์ไปหนึ่งทีนะทุกคนก็ไปลุยกันเลยแล้วกันนะ ก็พกงบมาอยู่ที่ 2,000 นะทุกคน เดี๋ยวนักปั่นสล็อต PG จะ พาทุกคนมาเล่นให้ดูด้วยงบ 2,000 เนี่ยแหละทุกคนปั้นทุน 2,000 นะ เกมนี้ก็ไม่มีใครขอนะ คือ อยากเล่นเองนะทุกคน คือเคยเล่นมาก่อนตอนมันเข้ามาใหม่ๆนะ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็ เนี่ยเก็บไว้3ตัวเพื่อเพิ่มตัวคูณนะทุกคน มีแค่นั้นเลย ลุ้นทำคอมโบลุ้นเข้าฟรีเกมแค่นั้นนะเพื่อนๆมีแค่นั้นนะก็วันนี้มาเฮ้ย ก็วันนี้นะทุกคนผมก็เล่นอยู่ที่ megagame 65 นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจอยากจะเล่นที่เดียวกันหรือว่าอยากจะรู้ว่านักปั่น เล่นอยู่ที่ไหนนะก็ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเพื่อนๆ ขอเข้าฟรีเกมหน่อยได้ไหมล่ะ อยากจะเข้าฟรีเกมมากๆนะทุกคน ดีที่สุดก็ต้องเข้าฟรีเกมอะ มาไหม คูณ3เอาแล้วว่าทุกคนเหลือลงมาเหลือหลักร้อยละ ถ้าเริ่มไม่ค่อยดีละ มาหน่อย โอ้โหไม่ไหลเลย วายมา3ตัวคูณ3นะ โอ้โห มันต้องไหลๆนะทุกคนนะวายก็ต้องมา ไอสัญลักษณ์แพงๆก็ต้องจ่ายนะถึงจะดีที่สุด เข้าฟรีเกมอ่ะทุกคน เข้าละ รอบแรกของเรา เก็บไว้ อุ้ยวายมา2ตัวเองเหรอเหลือ6หมุนแล้วนะ มาอีกตัวเร็ว จ่ายให้ด้วยก็ดีนะทุกคน มันเงียบมันเหงาเกินอุ้ยฟรีในฟรีปะเนี่ย ฟรีในฟรีเถอะสวย เพราะว่ามันเหลือแค่3หมุนยังไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนโอ้วายมาด้วยว่ะ แจ๋วดีอย่างนี้ได้ทั้งวายได้ทั้งฟรีในฟรีนะ ไปบวกไปอีก10หมุนแถมวายอีกตัวหนึ่งไข่ตัวหนึ่งเพื่อไปคูณ6นะทุกคนสวย แต่ตอนนี้มันต้องจ่ายบ้างนะ ได้มา20เองนะทุกคน เกินไป ไหลหน่อย ไหลหน่อยเว้ยตัวแพงๆอะจ่ายบ้าง คูณ9เข้าไปแล้วตอนนี้ แต่มันไม่ค่อยจะจ่ายไงทุกคน ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นี่แหละ คูณเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยวนะฟรีในฟรีในฟรีไปอีกไหมล่ะ มาไหมเพื่อน อยากได้อยากโดนมากกว่านี้อ่ะ มาให้หน่อยได้ไหม <laughs> ของดีว่ะทุกคนฟรีในฟรีในฟรีในฟรีนะ เอาแล้วจะเอาอีกเหรอ ใจเย็นๆจ่ายก่อนก็ได้ทุกคน แต่มาก็ดีนะ มี15หมุนถ้าได้อีกโอเคไม่เป็นไร ถ้าได้อีกก็เป็น25หมุนนะอู้วายมาเต็มเลย แต่ว่าไม่จ่ายเลย งงเหมือนกัน มา สวยไหล สวย เท่าไหร่แล้วสวย คูณ18แล้วทุกคน265คูณ18แจ๋วแหวว สุดยอดขึ้นมา 6,700 แล้วทุกคน ไหลอีกแบบนี้สักช็อต2ช็อตนะ น่าจะได้เลิกนะทุกคนนะฟรีในฟรีในฟรีในฟรีเนี่ย สวยไหลไป ไม่ไหล แต่คูณเราเยอะแล้วไงตอนเนี้ย ขอแค่เป็นอัญมณีจ่ายอะ แล้วคูณไปใส่ก็น่าจะเป็นบิ๊กวินแล้วนะทุกคน โอ้ยเป็นตัวเจ โอ้โห ดู โอ้ เอ้า เป็นตัว J ก็ยังเป็น big win ได้นะ อีก7หมุน คูณ24เข้าไปแล้วนะ ถ้าไอ ตัวอัญมณีนี้มันจ่ายอะยังไงก็คือได้แน่นอนทุกคน ขึ้น 11,000 แล้ว จังหวะนี้ โอ้โห 47 บาทยังเป็น big win ได้เลยเหรอ 4หมุนสุดท้ายทุกคน เหลือจบที่เท่าไหร่แต่ก็คงได้เลิกแล้วนะเพื่อนๆนะ โอ้ช็อตนี้ 1,350 2หมุนสุดท้ายเพื่อนๆ คูณ30เข้าไปแล้ว เลข10โอเค เท่าไหร่ โอ้15 บาทไม่ big win นะ big ก็เกินไปนะ โอ้ สวยงามทุกคน ได้มา 14,000 นะ จาก 2,000 นะ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นักปั่นสล็อต PG คนนี้ด้วยนะทุกคนนะ ก็ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ละ เจอกันเกมหน้านะทุกคน บ๊ายบาย